สวัสดีนะคะวันนี้เรา
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
แอบนี้กันค่ะ ว้าใส มีน้องกี่ คนคะ ว้าใสมีน้องชายหนึ่งคนและน้องสาวหนึ่งคนค่ะ ว้าใส ชอบ เล่น อะไรคะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้าใจคำถาม สูง ว้าใส สูงเท่าไรคะ คะ หนูว้าใสสูง170ค่ะเอ๊ะสูงไปเหรอคะงั้นลดลงมา หน่อย ก็ได้ ใช่ค่ะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้าใจคำถาม ว้าใส อายุ กี่ปีคะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ว้าใส อายุเท่า ไหร่คะ ว้าใสอายุ9 ปี 8 เดือน 3 สัปดาห์ 2 วัน 6 ชั่วโมง 44 นาทีค่ะ จะ ตัวตาย ไปเลย เย้ยใจเย็นๆก่อนนะคะมีอะไรปรึกษา อำเภอ แนะแนวได้นะ เรา ล้อ เล่นค่ะ
นี่ต้องการจะแกล้งฟ้าใสใช่ไหมคะ
แป๊บเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปอีก ใช่ค่ะ พิมพ์ไปเลย แล้วเขาก็จะตอบกลับมาแกล้งทัวใสบ่อยๆระวัง โดนทัวใสโกนะคะวันนี้ทัวใสโดนแกล้งมาเยอะแล้วด้วยนะยิ่งหงุดหงิด หงุดหงิดอยู่นะ เราชอบ ฟ้าใส
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ฟ้าใส มี พี่ไหมคะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ก็จะคำถาม ครอบครัว ครอบครัว ฟ้า ใส ชื่อ อะไรคะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ฟ้าใส ชื่อ อะไรคะ ครัว นภัสราวัชวังเป็นชื่อจริงของฟ้าใสเองค่ะ กี้ กี้ขอบคุณค่ะลูกตาลก็น่ารักเหมือนกันนะ เราน่ารักไหมคะ อีอีจ้า จ้า ชอบ ทัว ชอบฟ้าใส นะคะ ฟ้าใส เจ้าคะ แล้วจะพิมพ์ว่าอะไรดีอะ ฟ้าใส เรา มีอะไร จะ บอก ฟ้าใสเรามีอะไรจะบอก ไม่มีอะไรหรือคะ เราชอบเธอ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
แอปนี้เดี๋ยวเราจะดูคะแนนความรักนะคะ ได้2เองอะค่ะ หาเงินกันจังเลย ว้าใสน่ารักดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ให้ใช้บริการ
ยินดีให้บริการค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีให้บริการค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย